นี่ก็คือพันศักดิ์ ว.วรรณทวีครับมากันฤทธิเดช2คนครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เต็มที่เต็มถัง
เกือบมาแล้วไปยกสี่เป็นเสียล้มอีกนิดเดียว
เฮ้ยวันนี้สู้ได้ดีเลยนะ
ครับถือว่าดีครับ
ครับ นี่ คุยกับพันศักดิ์หน่อย
ไปดูหัก
ครับ
เป็นไงบ้าง
เต็มที่แล้วครับพี่
เฮ้ยวันนี้ก็ถือว่าชกโอเคนะ
ครับ
ไปเสียลูกเหลี่ยม
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมล้มมาไปหลายรอบนี่หมดป่ะ
ก็หมดอยู่ครับพี่
ก็หมดอยู่
ครับ
พยายามเต็มที่แล้ว
ก็ถือว่าสู้ได้ดีครับไปนี้
อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้องชาย
ก็ทำเต็มที่แล้วครับก็ฝากติดตามใหม่ไฟหน้าครับ
ต้นๆเนี่ยถือว่าสู้ได้ดีนะครับ เบียดไปเบียดมาก็ยังต้านทานไม่อยู่ครับพันศักดิ์ก็ให้กำลังใจน้องกันต่อครับ ตอนนี้เราอยู่กับฉลามขาวแล้วก็พระจันทร์ฉายนะครับเดี๋ยวถามความรู้สึกฉลามขาวก่อนวันนี้ขึ้นไปเนี่ยเขามาก็น่าจะแข็งแรงเลยใช่ไหม
ครับสวัสดีครับ
แข็งแข็งครับ
วงในเหนียวนะครับแล้วเราปรับแก้ยังไง
เหนียวครับ ก็ ตั้งแขนสู้ครับ
วันนี้ก็เลยต้องตั้งแขนสู้ปกติเราเป็นมวยฝีมือเนี่ยแต่ว่าเกมวันนี้ก็บีบให้เราสู้ใน ใช่ไหมครับ เป็นไงบ้างเป้าหมายต่อไปเราตั้งยังไงบ้างครับ
ก็
ก็อยากจะเป็นเหมือนพี่พระจันทร์ฉายป่ะ
ครับผม
นี่
เก็บไว้ดิเก็บไว้ดิเดี๋ยวหาย
พี่พระจันทร์ฉายไฟนี้ช่วยชวนได้ใช่ไหมครับ
ครับ ช่วยสอนได้ทุกอย่างครับ
ครับถ้าเขาอยากแก้มือได้ไหม
แก้ได้ครับแต่ว่า ลดเวทลงมาหน่อยครับ
อ๋อ126คนนี้ใหญ่ไหมเหรอ ปกติเวทเก่งเราอยู่ประมาณเท่าไหร่
124อะไร
24 25เนี่ยแหละ
ครับ
ใช่ไหม เดี๋ยวถามพระจันทร์ฉายหน่อย
สวัสดีครับพี่
วันนี้ในมุมมองของเราในฐานะที่วันนี้เทรนให้น้องด้วย
ครับ
นะครับมองยังไงบ้างเราต้องไปเพิ่มไปเติมไปปรับอะไรไหม
ก็มีลูกต้องเพิ่มเติมก็หนึ่งเลยลูกขยันออกอาวุธครับ
ครับ
ครับแล้วก็สองเลยก็เป็น ลูกแข็งแรงครับเพิ่มหน่อยครับเพราะว่าวันนี้ก็ทุกอย่างก็ดูดีครับก็
ครับ
ต่อยตามแผนที่วางเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยวางแผนมาให้น้องเล่นวงนอกเล่นฝีมือแต่จังหวะว่า วงในเนี่ยเราดูว่าเราไม่ค่อยเสียเปรียบเท่าไหร่ครับก็มีจังหวะก็มีลูกฝังหน้าแทงได้เลยนะ
ครับ ก็คือในเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนก็ต้องปรับไปตามเกม
ใช่ครับก็ถือว่าต้องแก้ไขเฉพาะหน้าบนเวทีตัวเองให้ได้ครับ
ครับวันนี้ก็ถือว่าสู้วงในได้โอเคนะ
โอเคครับแต่ว่าต้องมาเสริมลูกแข็งแรงนิดนึงครับหรือว่าจะเป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะเวทหรือเปล่าครับไม่แน่นอนไม่แน่ใจสำหรับน้องครับ
ครับเพราะเขาต่อยอยู่ประมาณ24 25
ใช่ครับผม
นะครับผมอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้องชาย
ก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มีให้ผมครับ วันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับอาชีพเท่าไหร่วะเนี่ย
30,000ครับ
มีใครอาชีพแล้วบ้าง
ลูกพี่ตอนนี้รู้แค่ว่าลูกพี่ครับ
อ๋อเจ๊แขกอาชีพเป็นกำลังใจให้เราเนาะก็ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
เสียแขกครับ